ก็วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ Sena รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่ออ่า Spider ST1 นี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โหสวยงาม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อน นี่ นี่ก็จะเป็น อ่าอุปกรณ์นะครับ นี่ตัวนี้ คือสวยมากนะครับ สีดำช่องชาร์จจะเป็น Type C นะครับ เป็น Type C มีเสา คือสวยมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองเปิดเครื่อง ก็ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับของ Sena เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลย อ่ารับสายฟังเพลงฟังก์ชันทั่วไปมีเหมือนกันหมดนะครับ โทรเข้าโทรออกนะครับ เชื่อมต่อมือถือได้ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้คือมีระบบ Mesh มีระบบ Mesh Intercom เหมือนพวกรุ่นพี่รุ่นใหญ่นะครับ พวก สามสิบ เค ห้าสิบ เอส เลย มี Channel ให้เลือกใช้ทั้งหมด เก้า ช่อง แต่นะครับ แต่ว่าจะไม่มีระบบ Intercom หรือเหมาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้งาน Mesh เป็นหลัก คือบางกลุ่มก็คือตอนนี้แทบจะเป็นใช้งานเป็นระบบ Mesh กันหมดแล้วนะครับ ก็มาเลือกซื้อตัวนี้ได้นะครับ คือใช้แค่ระบบ Mesh เลย Intercom ไม่มีนะครับ Mesh อย่างเดียวตัวนี้ แล้วก็ลำโพงที่ให้มาก็เป็นลำโพงตัว เอช ดี Premium เลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มหรือเปลี่ยนลำโพงนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็ครบนะครับ ซื้อไปพร้อมติดตั้งและใช้งานได้เลย อ่า นี่มีไมค์นะครับ ไมค์สายสำหรับหมวกเต็มใบ ไมค์ก้านนะครับ อันตัวนี้ นี่ แล้วก็ลำโพง นี่ตัวนี้เลย ดังเสียงชัดเจนนะครับ เอช ดี Premium สายชาร์จนะครับ Type C แล้วก็อันนี้เป็นชุดตีนตุ๊กแก ติดลำโพงติดไมค์นะครับ ขา นี่ ถอดเข้าถอดออกง่ายๆเลย ขาของเขานะครับ ใส่ลงไปในช่องตรงนี้ นี่แค่นี้ง่ายไหมง่ายมาก วิธีถอดนะครับ ดันขึ้น คือถ้าติดกับหมวกเนี่ยอาจจะง่ายกว่านี้นะครับ ดันดันขึ้นมาได้เลย ใส่ก็ใส่ลงนี่แบบนี้ มีให้มาสองแบบนะครับ ทั้งแบบแปะกาว สาม เอ็ม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบหนีบข้างหมวก มีให้สองแบบเลย นะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว อันนี้ฟองน้ำหุ้มไม้ก้านนะครับ อันนี้เป็นตัวเสริมสำหรับหมวกที่มีหลุมมาให้แล้ว อ่าหลุมมันอยู่ลึกเกินนะครับ ก็เสริมตัวเนี้ยเพื่อที่จะให้ดันลำโพง เข้ามาแนบกับหูเรา มากขึ้นนะครับ สำหรับเจ้าตัว Spider ตัวนี้ราคา ราคาเปิดตัวนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่อ่า แปดพันเก้าร้อย บาท ก็ ใครสนใจนะครับ ลองดูนะครับตัวนี้คือระบบ Mesh อย่างเดียวไม่มีนะคอม รับสายฟังเพลงได้ปกติตั้งสามเบอร์โทรด่วนทุกอย่างใช้งานได้หมด แต่แค่ไม่มีระบบ Intercom Pairing